วรัทภพพอดแคสต์ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่ว่าถ้าคุณอยากรวยต้องรู้อะไรบ้างนะครับที่จริงแล้วนะครับเวลาที่บอกอย่างนี้มานะครับ มันเป็นอะไรที่กว้างมากๆแต่ผมอยากบอกอย่างนี้ครับมีหนังสือเล่มหนึ่งที่เขา รวมแนวคิดของคนที่อยากรวยไว้แล้วนะฮะหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Think and Grow Rich หรือที่เขาแปลเป็นภาษาไทยก็คือคิดแล้วรวยนั่นเองฮะหนังสือเล่มนี้ผมอ่านมาหลายรอบมากๆแล้วนะผมคิดว่าน่าจะหลายสิบรอบนะครับเพราะว่าอ่านมาตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้วแล้วนะคือจนถึงทุกวันนี้ถ้าบางครั้งรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรที่มันไม่ใช่เกิดขึ้นมาผมก็จะอ่านทบทวนเหมือนกันนะหนังสือเล่มนี้ถือว่าเป็น mindset หรือว่าเป็น แนวคิดที่เป็นพื้นฐานของความรวยได้เลยนะครับอาจจะมีบางท่านที่บอกว่าโอ้โห คนเรามันไม่ได้รวยง่ายๆเหมือนตามหนังสือนี้หรอกแต่ผม ลองมาหลายครั้งแล้ว เวลากลับไปอ่านผมว่ามันใช่เลยแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมด ของหนังสือนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ผมให้คะแนนไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับอาจจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ผมอาจจะคิดว่ามันไม่เหมาะกับผมอะนะฮะเพราะว่าทุกๆอย่าง นะครับ มันจะต้องมาปรับใช้กับตัวเองนะฮะเหมือนเหมือนผมเวลาที่ผมให้ความรู้ให้ข้อมูลอะไรไปที่คุณรับฟังรับชมอะไรก็แล้วแต่คุณก็ควรนำไปปรับใช้ไม่ได้บอกว่าเอาของผมไปทั้งดุ้นนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนมีอะไรที่มันแตกต่างกันนะครับมีความรู้แตกต่างมีเงินที่แตกต่างมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างนะครับคนเราทุกคนไม่เหมือนกันแม้แต่คนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นความสำเร็จที่คุณอยากจะได้ มันจะไม่เหมือนของคนอื่น ถ้าคุณทำตามคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณไม่สำเร็จแน่นอน นะครับเพราะคุณไม่ใช่เป็นเขาไงนะฮะอ่าโอเคนะทีเนี้ยผมจะลองพูดถึงหนังสือคิดแล้วรวยหรือว่า Think and Grow Rich นี้นะครับโดยที่ว่าผมอาจจะไม่พูดถึงทุกหัวข้อแต่ผมจะพูดถึงหัวข้อที่ค่อนข้างน่าสนใจและผมคิดว่ามันเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจนั่นแหละนะครับที่จริงแล้วถ้าเกิดคุณอยากจะฟัง นะครับการวิเคราะห์หรือว่าการสรุปที่มันละเอียดมากกว่านี้ผมเคยทำไว้แล้วเป็นคลิปวิดีโอเลยนะที่ชื่อคิดแล้วรวยนี่แหละนะครับคุณลองไปหาทาง YouTube ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่าคิดแล้วรวยหรือ Think and Grow Rich เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเว้นวรรคแล้วตามด้วยวรัทภพนะฮะทาง YouTube นะฮะผมทำคลิปวิดีโอไว้น่าจะหลายคลิปอยู่ นะครับน่าจะสิบกว่าคลิปอะเพราะว่าผม พูดถึงทุกๆหัวข้อเลยนะครับในหนังสือเนี่ยเขาพูดไว้โดยผมทำเป็นวิดีโอแล้วก็สรุปให้มีภาพประกอบที่ให้เข้าใจง่ายด้วยนะครับแต่วันนี้ในพอดแคสต์เนี่ยผมจะบีบเข้ามาให้มันสั้นลงไปแค่ไม่กี่นาทีนี่แหละนะครับเริ่มแรกเลยนะครับในหนังสือเขาจะบอกเลยว่าคุณจะต้องมี ความต้องการก่อนนะครับซึ่งความต้องการนั้นน่ะก็คือจะต้องเอามาเขียนเป็นเป้าหมายนะครับโดยเป้าหมายจะต้องเป็นเป้าหมายที่แน่นอนนะคือไม่เปลี่ยนแต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงก็คือไอ้ที่ว่าไม่เปลี่ยนเนี่ย ควรจะเป็นเป้าหมายที่กว้างนิดนึง นะครับถ้าเกิดเป้าหมายของคุณมันเป็นแค่เป้าหมายเล็กๆเป็นวิธีการเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีเพราะว่า คุณเหมือนโดนบังคับอะว่าเปลี่ยนไม่ได้นะฮะดังนั้นคุณควรจะเอากว้างๆเช่นเลยฮะถ้าตามหนังสือนี้คือคิดแล้วรวยใช่ไหมฮะดังนั้นก็คือควรจะเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายด้านการเงินเช่นมีเงินล้านสิบล้านร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านหนึ่งล้าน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 อะไรก็แล้วแต่นะฮะคือเอาเป็นเป้าหมายทางการเงินเสร็จปุ๊บเมื่อคุณจะทำไปให้ได้เนี่ยบางทีมันเปลี่ยนวิธีได้ไงนะฮะผมห่วงตรงที่ว่าคุณไปฟิกซ์มันไปไปบังคับมันว่าโอเคฉันจะหาเงินได้ร้อยล้านโดยการขายของออนไลน์อย่างเดียวหรือฉันจะทำร้านอาหารขายแกร็บอย่างเดียวคือบางทีพอทำไปแล้วมันไม่ใช่คุณก็เปลี่ยนไม่ได้แล้วคุณคิดว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เขาบอกว่าตั้งเป้าหมายแล้วไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยนะฮะเออที่จริงวิธีมันเปลี่ยนได้นะครับอ่าโอเคอันเนี้ยเรื่องเป้าหมายก็ต้องไปตั้งนะครับพอคุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณต้องเชื่อนะครับคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้ไงบางทีคุณตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บโอ้โหเป้าหมายใหญ่โตเลยแต่พอทำไปทำมารู้สึกว่าโอ้โหตัวฉันเล็กนิดเดียวฉันมันไม่คู่ไม่คู่ควรกับเป้าหมายอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับที่จริงแล้วคุณต้องมีความเชื่อด้วยว่าคุณทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ได้นะครับอ่าต่อมาก็คือการพูดกับตัวเองซ้ำๆนะครับตัวนี้ก็สำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดคุณวางเป้าหมายนะครับคุณเชื่อสิ่งที่ตัวเองพูดซ้ำๆนะครับมันเริ่มแผ่วนะตอนแรกโอเคฉันเชื่อฉันเชื่อว่าฉันทำได้แต่ในใจคุณคิดว่าโอ้โหตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอะนะสิ่งที่ฉันทำตอนนี้ก็มีแต่คู่แข่งแล้วจะทำไงฮะคุณพูดบ่อยๆบ่อยๆคุณก็เชื่อกลายเป็นความเชื่อไปซะแล้วนะครับเพราะว่าอะไรที่เราพูดซ้ำๆกับตัวเองไม่ว่าจะพูดแบบในในใจหรือว่าจะพูดออกมาให้คนอื่นได้ยินเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นความเชื่อนั่นเองนะครับอ่าต่อมาก็คือความรู้เฉพาะทางครับ โอ้โหสิ่งนี้ก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะเพราะว่าการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ถ้าคุณความรู้รอบตัวเยอะเกินไป คุณก็จะไม่สามารถจะทำอะไรให้มันสำเร็จไปด้านใดด้านหนึ่ง นะครับเพราะปกติเวลาคุณจะทำอะไรด้านใดด้านหนึ่งคุณต้องชำนาญด้านนั้นเป็นพิเศษถูกไหมฮะคุณจึงจะทำได้ดีแล้วจะทำแล้วมันถึงจะรวยไงถ้าอันนั้นก็รู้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 อันนี้กับนั้นแบบมันมารวมกันปุ๊บแล้วคุณจะไปทางไหนอะ ให้คุณนึกถึงคุณจะไปตรงก็ได้จะซ้ายก็ได้จะขวาก็รู้นะครับด้านหลังก็โอเคทะแยงขวาทะแยงซ้ายอะไรก็คือรู้รอบหมดเวลาคุณจะเดินแล้วคุณจะเดินทางไหนฮะ เดินวนเหรอวนไปวนมาแต่ถ้าเกิดคุณรู้ นะครับโอเคว่าพอรู้บ้างรอบๆแหละแต่ว่ามันมีเรื่องนึง ที่คุณรู้เป็นพิเศษคุณก็จะสามารถเดินตรงไปทางนั้นทางเดียวคุณก็จะรวยได้ไงต่อมาก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การจินตนาการ นะครับแน่นอนครับถ้าคุณอยากจะรวย ถ้าคุณไม่จินตนาการเลยนะครับว่าคุณจะทำอะไร ให้แบบว่าโลกเนี้ยยังไม่มีนะ คุณจินตนาการว่ามันเกิดความแตกต่างขึ้นมานะครับเพราะว่าปกติคุณจะรวยได้มันต้องมีความแตกต่างนะถ้าคุณทำอะไรที่มันซ้ำๆกันไปหมดอ่ะมันจะรวยได้อย่างไรตัดราคาถูกไหมฮะตัดราคาแล้วเกิดอะไรไม่ใช่แค่ไม่รวยนะบางทีอาจจะขาดทุนแล้วต้องปิดกิจการไปได้นะฮะ <laughs> ดังนั้นคุณต้องมีจินตนาการ คุณต้องรู้ว่าจะแตกต่างอย่างไรนะครับบางทีมันอาจจะไม่ต้องเป็นสิ่งใหม่บนโลกนี้ก็ได้แต่มันเป็นสิ่งใหม่ในอุตสาหกรรมนั้นๆเช่นผมเห็นเดี๋ยวนี้นะครับ รองเท้าผ้าใบเนี่ยยี่ห้อใหม่เยอะแยะมากมายที่เพิ่งเกิดได้ สี่ห้า ปีรองเท้าวิ่งอะไรพวกเนี้ยนะครับเพราะอะไรฮะเพราะเขาทำอะไรที่มันแตกต่างจากแบรนด์เดิมเขาก็ยังสามารถสำเร็จได้นะครับทำไปทำมามูลค่าบริษัทเป็นพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็ยังมี นะครับอ่ะต่อมาที่ผมสนใจก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจครับคุณรู้มาทุกอย่างแล้วแต่คุณไม่ตัดสินใจมันเหมือนอะไรฮะ เวลาคุณทำทำทำไปเอ๊ะพอเจอปัญหาคุณจะต้องเลือกซ้ายเลือกขวา หรือมันมีสามแยกสี่แยกคุณไม่กล้าตัดสินใจแล้วคุณจะรวยได้อย่างไรถูกไหมคุณก็จะอยู่ที่เดิมไงนะฮะดังนั้นการที่คุณจะทำอะไรสักอย่างให้มันรวยได้นั้นน่ะทุกๆครั้งเวลาคุณเดินไปมันจะมีทางแยกเสมอคุณจะต้องตัดสินใจตลอดเวลาครับหัวข้อต่อมาก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำต่อเนื่องไม่หยุดนะครับที่จริงศัพท์พวกนี้มันมีภาษาอังกฤษหมดนะแต่ว่าผมทำให้มันเป็นภาษาไทยจะได้ฟังง่ายการทำต่อเนื่องไม่หยุดอันนี้ก็สำคัญมากทำทำทำทุกอย่างไปนะครับและยิ่งถ้าเป้าหมายใหญ่คุณเดินมาได้แค่ยังไม่ถึงครึ่งทางแล้วคุณก็เลิกแล้วมันจะรวยตามที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ข้อแรกได้อย่างไรถูกไหมฮะคุณต้องทำต่อเนื่องนะครับโอ้โหมันมีอะไรที่สำคัญอีกเยอะเลยนะครับผมจึงบอกว่าหนังสือเล่มนี้ถือว่าโอเคมากนะครับอ่ะต่อมาก็คือเรื่องของ Mastermind Mastermind ก็คือ ถ้าแปลแปลแล้วมันเหมือนเป็นกลุ่มร่วมจิตหรือว่ากลุ่มคนที่มีหัวใจเดียวกันหัวใจหลักเดียวกันที่จะนำพาคุณไปถึงเป้าหมายได้อันนี้คือมันเป็นเป้าหมายของคุณนะถูกไหมฮะซึ่งมันเป็นเป้าหมายของคุณบางทีเนี่ยเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณอาจจะมีหุ้นส่วน หรืออาจจะมีพนักงานก็ได้ นะครับที่รู้เป้าหมายและก็พยายามช่วยกันไป ให้ถึงเป้าหมายให้ได้ นะครับโดยไม่ออกนอกเส้นทางนะครับเหมือนประมาณว่าถ้าเป็นเรือนะครับไม่ใช่บอกว่าเรือไม่พายเอาเท้าราน้ำเนี่ยก็ไม่ใช่ นะหรือว่านั่งเรือมาด้วยกันคุณบอกว่ามันต้องไปทางตรงเขาบอกว่าต้องถอยหลังเขาบอกต้องไปทางซ้ายเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าไม่ใช่ mastermind นะครับ mastermind ก็คือไปข้างหน้าด้วยกันนั่นแหละนะครับเจอโขดหินปุ๊บช่วยกันคิดว่าฉันจะไปข้างหน้าต่ออย่างไรนะครับทำลายก้อนหินเหรอหรือว่าอ้อมนิดนึงแล้วก็ตรงไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือมันต้องมี mastermind นี่ก็ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าคุณไม่มีทางที่จะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวได้นะครับโดยเฉพาะความคิดคนเรามันจะมีจุดบอดบางครั้งคุณคิดได้ดีนะคุณตัดสินใจได้ดีนะแต่ ไม่ใช่ทุกครั้งครับดังนั้นมันจะต้องมีกลุ่มนี้อยู่นะครับที่จริงจุดสำคัญที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกเนี่ยก็จะมีประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีอีกอยู่ประมาณ ห้าหก หัวข้อนะครับที่ผมคิดว่าบางทีมันไม่จำเป็น นะครับเช่นเรื่องของเกี่ยวกับถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะก็คือ the mystery of sex เนี่ยก็คือมันเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ sex นะครับเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็คิดว่าเออบางทีมันก็ใช้ได้บางทีมันก็ใช้ไม่ได้นะครับบางคนเขาก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เงี้ยผมก็เลยเออไม่ไม่ไม่ได้โอเคกับเรื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ นี้แต่ว่าส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ผมว่าโอเคนะครับที่จริงคุณแค่ฟังพอดแคสต์เนี่ยแล้วคุณลองกรอกลับไปกลับมานะฟังซ้ำๆเนี่ยสิ่งที่ผมบอกเนี่ยมี เจ็ดแปด หัวข้อเนี่ยคุณเอาไปทำนะครับคุณก็จะสามารถรวยได้แล้วนะครับนี่แหละครับก็เหมือนหัวข้อพอดแคสต์ อี พี หนึ่งหกศูนย์ นี้ก็คือถ้าคุณอยากรวยคุณต้องรู้อะไรบ้างคุณก็รู้พวกนี้แหละนะฮะรู้พวกนี้เลยแล้วคุณก็ไปทำคุณก็รวยได้แล้วนะครับซึ่งความรวยนั้นจะเป็นความรวยของคุณเองนะครับ ยังไงก็ลองเอาไปปฏิบัติดูก็แล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรวยกับสิ่งที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือการขายของออนไลน์นะครับคุณอ่านหนังสือของผมหรือยังที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆหนังสือเล่มนี้รับประกันเลยว่าสามร้อยห้าสิบเจ็ดหน้าเนื้อหาอัดแน่นมากอัดแน่นแต่ก็อ่านง่ายไม่เครียดสนุกสนานครับเพราะว่าผมใช้ประสบการณ์ของผมมาพูดให้ฟังเป็นตัวหนังสือเลยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหอ่านแล้วเหมือนผมกำลังพูดให้ฟังอยู่นะฮะสนุกมากครับ ถ้าคุณยังไม่ได้อ่านนะครับก็สามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอท วรัทภพนะครับมีแอดนำหน้านะครับเพื่อสอบถามได้ซึ่งหนังสือเล่มนี้ยังแจกฟรีอยู่นะครับเพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่ง แล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับก็ลอง add ไลน์ไปกันนะครับตอนนี้ผมยังแจกฟรีอยู่นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและรวยดังที่ตั้งใจเอาไว้นะครับและยังไงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับกับ WARATTAPOB พอดแคสต์ อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับสวัสดีครับ